วันนี้เราก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะในการชงชามะนาวมาฝากกันนะคะชงชามะนาวยังไงไม่ให้ขมนะคะหลายท่านอาจจะเจอปัญหานี้นะคะเดี๋ยววันนี้เรามีคำตอบนะ สำหรับส่วนผสมของการชงชามะนาวนะคะวันนี้เราจะใช้ชาไทยของ Blue dolphin coffee นะคะแล้วก็เพิ่มความหวานด้วยน้ำเชื่อมนะคะแล้วก็แน่นอนค่ะที่ขาดไม่ได้สำหรับเมนูของชามะนาวนะคะก็คือมะนาวคั้นสดนะคะยังไงก็แล้วแต่นะคะแนะนำให้ใช้เป็นมะนาวคั้นสดนะคะเพราะว่าเราจะได้ความเปรี้ยวแล้วก็ความหอมของมะนาวด้วยนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มนะคะสกัดน้ำชากันก่อน เราใช้ชา ยี่สิบ กรัมนะคะ แล้วก็น้ำร้อน หนึ่งร้อยสามสิบ เดี๋ยวสูตรเราจะขึ้นไว้หน้าคลิปให้นะคะ หลังจากนั้นนะคะเรานำไปต้มเนาะ คนห้าสิบรอบนะคะแล้วก็รอให้เดือดโอเคนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ นำมาใส่เครื่องนะคะเป็นการสกัดเพื่อแยกกากกับน้ำนะคะด้วยระบบการชงที่ใช้ระบบก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ปิดฝาให้สนิทนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ กด คราวนี้นะคะเราก็จะทำการแบ่งนะคะชาออกเป็นสองส่วนเท่าๆกันก่อน ซึ่งเมื่อเราได้สองส่วนของชาที่เราแบ่งแล้วเท่าๆกันนะคะเราสามารถที่จะนำไปชงเป็นเมนูของชามะนาวได้แก้วหนึ่งนะคะแล้วก็ชาดำเย็นได้แก้วหนึ่งเนื่องจากว่าตัวเครื่องสกัดของเราตัวนี้นะคะสามารถที่จะสกัดแยกน้ำนะคะแล้วก็กากของชาเนี่ยได้เข้มข้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยชงครั้งเดียวเราสามารถที่จะทำทั้งชามะนาวแล้วก็ชาดำเย็นได้หรือชงครั้งเดียวเราสามารถทำเมนูพวกนี้ได้ถึงสองแก้วด้วยกัน เมื่อเราแบ่งชาออกเป็นสองส่วนเท่าๆกันแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะนำมาชงเป็นชามะนาวต่อเลยนะคะ เพราะนั้นนะคะเราก็จะเตรียมน้ำเชื่อม นะคะ ห้าสิบ กรัม จริงๆถ้าใครชอบหวานมากกว่านี้ก็สามารถเพิ่มได้นะคะ นะคะ แล้วก็เลือกส่วนหนึ่งนะคะ แบ่งมา ทำเป็น ชามะนาว คนให้น้ำเชื่อมนะคะ แล้วก็น้ำชาเข้ากัน หลังจากนั้นนะคะ เราเติมน้ำร้อน อีก ห้าสิบ กรัม แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ โอเคค่ะ มาถึงขั้นตอนนี้นะคะ เราอย่าเพิ่งนำส่วนของน้ำมะนาวที่เราคั้นไว้ได้เนี่ยมาใส่ลงไปในน้ำชา เนื่องจากว่าน้ำชายังมีความร้อนอยู่นะคะ แล้วก็น้ำมะนาวที่เราคั้นได้เนี่ยจะมี ออยหรือว่าน้ำมันนะคะอยู่ที่เปลือก เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เองเนี่ยจะไปทำปฏิกิริยากับน้ำชาทำให้รสชาติของชาของเราเนี่ยขมได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะนำไปเติมน้ำแข็งก่อน วันนี้เราจะชงชามะนาวเป็นแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ โอเค หลังจากเทใส่แก้วเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไปเติมน้ำแข็ง สามในสี่ ของแก้ว หลังจากเติมน้ำแข็งเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ คนให้ น้ำชาแล้วก็น้ำแข็งนะคะ เขาสัมผัสละลายให้เข้ากันนะคะ เพื่อให้อุณหภูมิของเครื่องดื่มนะคะ เป็นลดลงเป็นอุณหภูมิที่เย็นลงนะ หลังจากนั้นนะคะ เราค่อยนำเครื่องดื่มนะคะ ไปเติม น้ำมะนาวสดที่เราเตรียมไว้ โดยน้ำมะนาวสดนะคะ เราจะใช้ประมาณ สิบห้า กรัม แต่ถ้าสมมติว่าใครชอบความเปรี้ยว เราสามารถที่จะเติมลงไปประมาณ ยี่สิบ กรัมก็ได้ โอเค นะคะ เมื่อเราเติมน้ำมะนาวเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ คนให้ ส่วนผสมเข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อให้ความเปรี้ยวนะคะ ของมะนาวนะคะ เข้าไปผสมกับชาของเรา หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำไปเติมน้ำแข็งให้เต็มแก้ว เท่านี้เองนะคะ เราก็จะได้ ชามะนาวเย็นแล้วเนาะ โอเค เรามาดูรสชาติกัน อืม เราจะได้รสชาติของชาที่มีความเปรี้ยวความหอมของมะนาวนะคะ ทานแล้วรู้สึกชื่นใจนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่มีปัญหาในการชงชามะนาวแล้วทำไมรสชาติถึงขมนะคะ ลองเปลี่ยนเทคนิคการชงโดยการเติมมะนาวตอนที่ ชาเนี่ยนะคะ มีความเย็นแล้วหรือว่าตอนที่เราเติมน้ำแข็งไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไงลองไปเปลี่ยนมาใช้เป็นเทคนิคนี้ดู ดูคลิปแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบก็ฝากกดไลค์ ถูกใจก็ฝากกดแชร์ หรือว่าจะกดติดตามนะคะ ช่องของ Blue Dolphin ของเราได้นะคะ เกี่ยวกับเทคนิคนะคะ การชงเครื่องดื่มนะคะ แล้วก็ความรู้เกี่ยวกับเครื่องดื่มแล้วก็ชากาแฟ